อ้าว โว้ยอย่าตามอย่าตามแอดมินเด้อ
ถอยเด้อ
ถอยเลยมอถอยยางเร็วเลยมอ
แรงไวเลย
อายา
เกี่ยวหยากะจะว่าเมีย
อายา คุณนี่คนยืน พี่มันจะมาหอยคน มันดีสายไฟมันจะขาดเลย
เจ้าไอ้มันลงไป
เอากดก็แล้ว
จับก็เรียนในว่ากล่องจับก็ว่าหรอ จักรยานเมื่อวาน
ข่อยอยากมันวีโดนเนาะยังไงเอา
ขาไปหักแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ขาหักเลยว่าหันไปยังว่าขอยางไปเลยเทเลยเอารถอย่างคือลงมันทับคนดังสัน
เออ
หล่อมันเป็นหล่อหล่อนี่เนี่ยดิหล่อโบราณเนี่ยนี่เว้ย
มันปีนแล้ว
แต่ม้วนว่า นัก เอา นักย่างกระเบดนี่เด้
เออ
หล่อไม่รถนี่
อืม
ถ้าได้ใส่ของหนักเป็นสิบกิโลหรอ
เก็บรายละเอียดก่อน
เก็บเดี๋ยวนี้
โอ้
อืม
ย
สภาพก้อนและหลัง
เดี๋ยวก้าวตั้งประเทศเลยมั้ง
กูว่ามันก้อมึงหักได้ปะ
อันนี้อะไรยัง
ว่าถือไข่อยู่
อืม
ถือแต่ว่ามันตอนแรกเขามาเก็บดอกมาเก็บของรอลมทับ
มาถือ รอลมทับแบนแล้วมันเป็นไม้เนาะเขาเป็น
เออมาเก็บเออรอ
อืม
ล้อเล็กธรรมดา
ลมทับเลย
เขาเพิ่นมาเก็บเด้
อืม
หล่อโบราณยังอะหล่อโบราณ
เนื้อหาดี
ไหนแล้วแม่
อะไร
มันก็มาได้คือว่าหันแล้ว
เออมันมันก็บ่สวยคือว่าเออ
มันมาธรรมชาติไง
กระโดดได้ เอาหนึ่งซ้ำ เอาเด้อเขาบ่ปล่อยลอยดิ
โอ๊ย ตายดับแน่มึงบ่บาน
มันอยู่รอกันจะตาย
เออ ตายดับแน่มึงบ่บาน เงื้อม่วนอ้อยยอบ่
ว่าบ่หวานคือบ่หวาน ได้ปะ